นี่ ปากลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่เป็นหมอพืชของ จังหวัดพะเยาของเรานะครับรวมกลุ่มกันเข้ามาแล้วก็วันนี้ก็เข้า มาแอวหานะครับมา
เนี่ยไปบรรจุน
ออกพื้นที่นะครับมาออกพื้นที่ในการ
ระหว่างไปบรรจุน
สำรวจ
ครับ
นะครับเกี่ยวกับ โรคพืชนะครับเกี่ยวกับโรคพืชของเขานี่จะมาดูในส่วนของ ทุเรียนนะครับเนาะ
ครับทุเรียนผมทุเรียนฝรั่ง
ครับ ครับฝรั่งเนาะฝรั่งกับประมาณนี้อันเดียวกันครับ
บะมัน
ครับอันเดียวกันครับ
มาพลังพวกมันครับเข้าสวนแดง
เออฝรั่งว่ามัน
ฝรั่งประมาณเนาะ
ถ้าฝรั่งภูเก็ตนะเขาไล่หมดแล้วครับ
บางพื้นที่เป็นห้องบักแก้วอีนะ
ครับครับ
ครับ ก็ จะขอ
พรุ่งนี้
ลงสำรวจขอออก
เออนี่นะ
นอกพื้นที่นะครับเนาะเดี๋ยวจะได้เดี๋ยว
ครับ
นี่แต่ก่อนผม
รบกวนพี่ปอช่วยแนะนำสวนแนะนำตัว
ไปออกพื้นที่ไป ให้ความรู้หรอก
ครับ
เองให้กับกลุ่มพี่น้อง
จะไปจุน
ครับ
หมอพืชได้รู้จักกันสักหน่อยครับ
ผมเชียงคำ ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นหมอพืชมาจากหน่วยงานใดครับ
หมอพืชก็คือเป็นกลุ่มของ กลุ่มเกษตรกรที่ทางสำนักงานเกษตร
จังหวัด
จังหวัด ได้จัดอบรมขึ้นมาให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ขึ้นมาเป็นหมอพืชของเขาเป็นรุ่นแรกนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นรุ่นแรกนะครับแต่
<coughs> อบรมครั้งที่สอง
อบรมครั้งที่สอง
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ออกมาพื้นที่ออกพื้นที่ก็ได้จะเอาองค์ความรู้ที่เขาได้อบรมกันมาถ่ายทอดมาแบ่งปันแล้วก็มาออกพื้นที่หาข้อมูลต่างๆ
ครับ ครับ
เพื่อจะเอานำเอาข้อมูลหมู่นี้ ไป เป็นข้อมูลเก็บไว้ครับแล้วก็จะได้นำเสนอต่อไปครับ
ครับ ครับ
ครับรบกวนช่วยแนะนำ
ครับ
สถานที่
ก็
ชื่อเสียงเรียงนามนะครับ
ก่อนอื่นเนาะผมก็ขอกราบเรียนท่าน เกษตรจังหวัดเนาะ
ครับ
และก็ขอสวัสดีครับ หมอดินเนาะ
หมอพืช
หมอหมอพืช
หมอพืช
หมอพืชเนาะหมอพืชยุคใหม่รุ่นใหม่เนาะ
น้าลายหมอเนาะ
ครับ
ทุกคนเนาะที่ผมนี่ก็ มาจากหลายที่หลายแห่งเนาะ
ครับ
ผมก็ขอแนะนำตัวผมก่อน ผมชื่อเล่นชื่อต้อยชื่อแต่ชื่อปาการใจเย็นเนาะ
เนี่ยไปไหนก็ได้ละ ตอนนี้ขายก็ขาย50 ปลาย
ก็เป็นลูกบ่าวของป่อ นี่นะส่วนตรงนี้นะ
ประมาณนั้น
ผมมาช่วยคุณดูแลแต่อาชีพหลักๆของผมแต่
นี่ 74แล้ว
ผมเป็นคนทำสวนจัดสวน ทำไม้ใหญ่โยกย้ายไม้ใหญ่ไม้ต้นกุดล้อมต้นใหญ่ๆครับ ครับไม้ล้อมต้นใหญ่จัดสวนของเราจะหู้เนาะ อาชีพผมหลักๆคืองานจัดสวนของเราไม้ใหญ่แต่ว่า ช่วงนี้ก็เข้ามาทำสวนมาช่วยพ่อทำสวนทุเรียน ตรงที่ว่าทุเรียนเรียนบ่จบเนาะเขาก็เลยเข้ามาทำตรงนี้เนาะทำมาได้ปีปลาย <coughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกะวันนี้ที่เขามาพบปะกัน ถือว่าเขามาแลกเปลี่ยนความคิดความรู้เนาะ